สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมลุงจากช่อง HyperLife World ครับ EP นี้เป็น Spin-off ของเมืองเวนิสนะครับที่ผมจะพาทุกคนไปล่องเรือดู 3 เกาะที่น่าสนใจครับ ไปดูการเป่าแก้วที่เกาะ Burano เกาะสีลูกกวาดทั้งเมืองเลยนะ ที่ Murano และเกาะ Torcello ที่ตั้งถิ่นฐานแรกของเวนิส เราซื้อทัวร์แบบ one day trip นะครับจาก Get Your Guide เช่นเคยครับ ในราคาประมาณ 1,100 บาทต่อคนนะครับ ซึ่งต้องบอกนิดนึงครับว่าจุดนัดพบเนี่ยเป็นลานโล่งๆนะ มองหาเจ้าหน้าที่กันดีๆ พอเจอเสร็จปั๊บเราโชว์ตั๋ว แล้วก็เดินตามเขาขึ้นเรือได้เลยครับ ตรงตั๋วจะบอก meeting point ไว้อย่างชัดเจนนะครับ แต่เราควรจะไปก่อนเวลาสัก 10 นาทีนะครับ เพื่อเป็นการเช็คชื่อ ถ้าเราไป late เขาไม่รอตกเรือนะครับ ให้ดูแผนที่กันนิดนึงครับ เกาะใหญ่เวนิสจะอยู่ทางด้านซ้ายล่างของแผนที่นะครับ ส่วนอีก 3 เกาะที่เรากำลังจะไปนั้นนะอยู่ทางด้านขวาบนครับ โดยใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นครับ เห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ ตรงกลางนั่นนะคือฝูงนกที่รวมตัวกันนะ น้องคงหนาวน่าดู ถึงตอนนี้ฟ้าจะเน่าไปนิดนึงครับ แต่ในฤดูหนาวที่นั่งบนดาดฟ้า หน้าปะทะลมอย่างเงี้ยก็ชิลดีไม่น้อยครับเรามาถึงโรงผลิตแก้วของเกาะ Murano แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเขาสาธิตวิธีการทำแก้วกันนะครับ และฟังผมบรรยายถึงเกาะนี้ไปด้วยกันครับ
Buongiorno a tutti e benvenuti a Murano alla vetreria M2. Buenos días y bienvenidos a Murano a la vetreria M2. Good morning and welcome in Murano in our glass factory M2. Bonjour et bienvenue à Murano à la verrerie M2. Guten Tag und willkommen in Murano in der M2 Glasbläserei.
Murano เป็นเกาะเล็กที่มีประชากรอยู่ไม่มากนะครับ แต่เด่นนะดังเลยแหละ เรื่องการทำแก้ว ต้องพูดแบบนี้ครับว่า Murano เนี่ยมีชื่อเสียงในฐานะศูนย์กลางของการผลิตแก้ว ที่ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อทางรัฐเวนิสเกรงกลัวเรื่องไฟไหม้นะครับ และจะไปทำลายอาคารเก่า ซึ่งในยุคก่อนเนี่ยอาคารและบ้านเรือนเนี่ยสร้างจากไม้นะ จึงต้องย้ายครับ เรียกได้เลยว่าย้ายเตาหล่อของผู้ผลิตทั้งหมดนะมาอยู่ที่ Murano ตั้งแต่ปี 1291 ครับ ซึ่งใครที่เล่นและสะสมแก้วจะเป็นที่รู้กันครับว่าถ้าเป็นเรื่องแก้วต้อง Murano เท่านั้น เป็นยังไงบ้างครับ ข้อมูลอย่างแน่นครับ <laughs> ไม่หรอกครับ จริงๆแล้วผมย่อยมาจากวิกิพีเดียครับ <laughs> ใครอยากได้ข้อมูลครบๆก็ไปหาอ่านได้เลยนะครับต้องขอชมเลยครับว่าลุงแกเก่งมากๆครับ รอบที่ผมดูเนี่ย แกสาธิตการทำแจกันครับ และอันนี้เป็นม้าครับ สวยงามมากๆครับ
Ed ecco qua, bravo maestro! Bene signori, questo è il termine della dimostrazione. Vi invitiamo ad entrare nelle sale, per favore all'interno non è possibile fare foto, grazie.
ซึ่งบริเวณชั้น 2 ก็จะมีร้านเครื่องแก้วนะครับ ที่เขาขายเลยครับ เต็มไปหมดเลยครับ ใครชอบอะไรก็เลือกซื้อกันได้นะครับ ไปต่อกันครับ The next station is Burano สถานีต่อไป Burano นะครับ เกาะ Burano เป็นเกาะที่อยู่ตอนเหนือของอิตาลีนะครับ เป็นเกาะเล็กๆที่สีสันสดใสมากๆครับ ที่นี่จะเด่นเรื่องงานลูกไม้นะครับ แล้วก็บ้านสีสันสดใสแหละ รายได้หลักเลยของที่เนี่ยคือการท่องเที่ยวครับ ส่วนที่เห็นอยู่ด้านหน้าคือหอเอนโบสถ์ซานมาร์ติโนนะครับ เอนจริงตามธรรมชาติแข่งกับหอเอนเมืองปิซ่าครับ เดี๋ยวเราแวะทานมื้อเที่ยงกันไวๆนะครับ อย่าถามนะว่าร้านอะไร เดินเข้ามั่วๆตามเคยครับ และเหตุผลที่เขาทาสีบ้านสีสันสดใสจัดจ้านขนาดนี้ เพราะว่าเวลาเดินเรือนะออกไปนอกทะเลเนี่ยมองกลับเข้ามาจะเห็นบ้านตัวเองชัดครับ แล้วก็ทาตามกันทั้งเกาะครับ ภาพที่ผมถ่ายก็จะประมาณนี้ครับ ที่สุดท้ายแล้วครับเกาะ Torcello ประวัติของเกาะ Torcello เป็นยังไง เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ หลังจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกนะครับ ที่เนี่ยเป็นหนึ่งในเกาะลากูนเลยแห่งแรกที่ผู้คนหนีมาเพื่อหาที่หลบภัยจากการลุกรานของอนารยชนที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ ประวัติแค่นี้พอนะครับ ไปชิลกันดีกว่าครับ สำหรับสายชิลผมบอกเลยนะ เกาะเนี้ยคือสวรรค์ของพวกคุณเลย แต่ใครที่ชอบความหวือหวานะครับ เกาะเนี้ยอาจจะเงียบไปสักนิดนึง ซึ่งวิหาร Torcello ที่เห็นอยู่เนี่ยครับมีความเก่าแก่กว่าเซนต์มาร์คบาซิลิกาที่เกาะใหญ่อีกนะ ภูมิศาสตร์ของเกาะ Torcello เนี่ยดีมากๆครับ ลองดูสิ เกาะเนี้ยผู้ลุกรานเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าโดยรอบเนี่ยเรือใหญ่ไม่สามารถเข้ามาได้เลย และห่างไกลจากเมืองใหญ่พอสมควรครับทำให้การเดินทางค่อนข้างลำบาก แต่ผู้คนที่เนี่ยต้องการปลีกวิเวกจริงๆ จริงๆด้านในวิหารสามารถเข้าได้นะครับ แต่ในช่วงที่เราไปกำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง แอบกระซิบนิดนึงว่ามีค่าเข้านะครับ แค่เดินเล่นรอบเกาะก็ชิลแล้วครับ ใครที่ชอบถ่ายรูปนะ เกาะเนี้ยไม่ควรพลาดเลยครับ ภาพที่ผมถ่ายก็จะประมาณนี้ครับ Recap สั้นๆสำหรับใครที่มาเที่ยวเมืองเวนิสแล้วมีเวลาเหลืออีกสัก1วันนะครับทริป3เกาะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยแหละ ส่วนตัวแล้วนะครับสำหรับผมทั้ง3เกาะเนี้ยมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป และน่าสนใจมากๆอ้อผมลืมบอกไป ถ้าใครชอบเกาะใดเกาะหนึ่งนะครับสามารถซื้อตั๋วเรือแยกได้นะ ไม่ต้องซื้อตั๋วทัวร์แบบผมก็ได้เช่นกันครับ เช้าวันรุ่งขึ้นเรามีเวลาเหลือเล็กน้อยครับเลยเดินดูสะพานใกล้ๆที่พักครับ เลยทำให้นึกได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วอ่ะเวนิสเนี่ยมีสะพานอ่ะมากถึง 472 สะพานทั้งเกาะเลยนะ และสะพานที่เราอยากจะนำเสนอครับ เป็นสะพานที่ยาวมากๆ และเป็นสะพานโมเดิร์นครับ ซึ่งออกจากสถานีรถไฟเสร็จปั๊บมองขวามือเลยครับ เจอเลยครับใหญ่ๆครับ ส่วนชื่อสะพานก็ตามนี้เลยครับ แถมท้ายสั้นๆนะครับสำหรับใครที่จะมาเวนิส ผมบอกได้เลยนะว่าเมืองนี้ 4 วัน 3 คืน ยังถือว่าตึงสำหรับผม ใครมีเวลามากกว่านี้แนะนำครับ ไม่ควรพลาดจริงๆจบแล้วนะครับสำหรับเมืองเวนิส EP หน้าผมมีน้ำจิ้มสำหรับสายโบสถ์สายวิหาร ขึ้นชื่อเรื่องความงดงามและศักดิ์สิทธิ์มากที่นั่นคือนครวาติกันครับ และเข้าเยี่ยมชมเซนต์ปีเตอร์บาซิลิกา1ใน4มหาวิหารเอกของกรุงโรมที่ได้เป็นแหล่งมรดกโลกจากยูเนสโก ฝากกดไลค์กดติดตามรอชม EP หน้าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย